ควาสำเร็จของชีวิตความอดทนความขมขื่นจะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดีแต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลายเมื่อผู้ใดชนะมารในใจตนได้แล้วมานข้างนอกก็จะทำอะไรเขาไม่ได้เราทุ่มเทเงินทองเป็นแสนเป็นหลานเพื่อรักษากายตกแต่งกาย มันก็ต้องตายแต่การรักษาใจไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่สักบาทเดียวใครก็ตามมีสติมีสัมปชัญญะควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนได้อยู่ตลอดเวลาทําความรู้สึกให้สำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตใจตลอดเวลาผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพุทธะอยู่ในใจแล้ว con